เอาจริงๆคือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคงรู้จักกับพระอาจารย์คมซึ่งถ้าใครเล่นโซเชียลมีเดีย
ครับ
จะเห็นเป็นพระที่มีลูกศิษย์ ต้องบอกว่าหลากหลายมากทั้งคนดังทั้งเศรษฐีทั้งเจ้าสัวแล้วก็มักจะมีการอ้างเกี่ยวกับประวัติของท่านต่างๆนานามากมายไปหมดเนี่ยนะครับคือเอาจริงๆคุณผู้ชมครับทางด้านของพระคมเนี่ยคือถามว่าทำไมวันนี้ต้องเบลอหน้าบางท่านอาจจะเคยเห็นหน้าท่านอยู่แล้วแต่ก็อย่างที่บอกพอวันนี้ตราบใดมันมีเรื่องของสิทธิผู้ต้องหาถูกไหมตราบใดที่ผู้ต้องหาเขายัง
ครับ
ยังไม่ถูกศาลตัดสินและโดยเฉพาะเรื่องราวทั้งหมดของพระคมที่กลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะวันนี้ตำรวจออกหมายจับนะครับโดยใครจะนึกว่าเป็นพระซึ่งมักจะอ้างว่า รู้จักคนใหญ่คนโตรู้จักถึงขนาดที่ว่าเอาคำสอน ที่หลายคนกำลังจะยกตัวอย่างก็คือเรื่องราวที่หลายคนกำลังสงสัยว่าเอ๊ะจะไปเกี่ยวข้องกับเบื้องสูงด้วยหรือไม่อย่างไรคุณผู้ชมครับล่าสุดนะครับวันนี้ขอเปิดภาพกองปราบแถลงข่าวก่อนก็แล้วกันพลตำรวจตรีมนตรีเทศขันธ์ผู้การกองปราบครับวันนี้แถลงข่าวออกหมายจับเนี่ยนะครับเป็นพระอาจารย์ชื่อดังนั่นก็คือพระอาจารย์คม พระอาจารย์คมเนี่ยเอาจริงถ้าบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือท่านเป็นพระวัดชื่อดังอยู่ที่โคราชรวมทั้งที่สำคัญยังมีอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะครับนั่นก็คือทางด้านของนายวุฒิมาหรือว่าพระหมอซึ่งในส่วนของข้อหาของอดีตเจ้าอาวาสวัดป่าแห่งนี้ที่โคราชจะโดนข้อหาก็คือเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานมีหน้าที่เบียดบังทรัพย์หรือพูดง่ายๆคือเงินบริจาคนั่นแหละซ้ายมือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นี่คือตอนที่ทางด้านกองปราบเขาบุกเข้าไปค้นบ้านเป็นญาติของพระคมถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
นั่นก็คือทางด้านของน้องสาวคุณจุธาทิพย์คุณผู้ชมฮะซึ่งก็โดนข้อหาด้วยเหมือนกันขอเปิดภาพตอนดูปึกเงินในบ้านที่เข้าไปค้นสักนิดหนึ่งเพราะถือว่าวันนี้เรื่องใหญ่มากเงินที่มีการเข้าไปตรวจค้นครั้งนี้คุณผู้ชมฮะและเป็นพระหนุ่มชื่อดังปรากฏว่ากองปราบรวบรวมมาทั้งหมดบอกว่าไปเจอที่บ้านน้องสาวคุณผู้ชมครับอยู่ในลังโฟมและกระเป๋าเดินทางเบ็ดเสร็จทั้งหมดห้าสิบเอ็ดล้านบาทแล้วก็ยังมีเงินอยู่ในสมุดบัญชีอีกกว่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านบาทนี่แค่เป็นเงินต้นทางนะครับยังตรวจสอบไม่หมดหนึ่งร้อยแปดสิบสองล้านถามผู้การกองปราบว่าแล้วจริงๆแล้วนอกจากเรื่องมีการเอาเงินของทางวัดผู้การกองปราบยังยืนยันว่าอดีตในคมหรืออดีตพระคม มีการเสพเมถุนด้วยครับคุณผู้ชมฮะ ถ้าภาษาบ้านๆก็คือพระมีเซ็กนั่นแหละถูกไหม
ครับ
และที่สำคัญก็คือการเสพเมถุนพบว่ามีการเสพในกุฏิ กองปราบถึงขนาดที่ว่าออกผังมาเลยนะฮะเสพเมถุนกับใครอะไรยังไงให้คุณผู้ชมดูผังแล้วเปิดให้ดูเต็มจอสักนิดหนึ่งขึ้นเต็มจอเลย ไออธิบายหน่อยสิมันเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับการตรวจค้นแล้วเกี่ยวกับการที่พระไปมีเซ็กมันเป็นยังไง
ใช่ฮะ ดูตรงกลางก่อนเลยฮะที่เราเขียนไว้นายคมหรือว่าอดีตพระคมตรงนี้เป็นทำหน้าที่ก็คือเป็นประธานสงฆ์เหมือนเป็นตัวกลางเชื่อมทุกสิ่งทุกอย่างเลยคุณผู้ชมเห็นตรงกลางแล้วใช่ไหมฮะแล้วฝั่งขวามือคือความสัมพันธ์ที่ตัวของพระคมเองเคยไปมีความสัมพันธ์กับพระและอดีตพระที่วัด
นี่
คนหนึ่งก็คือหนึ่งในคนที่ถูกจับอดีตพระหมอก็คือที่บอกว่าเป็นอดีตเจ้าอาวาสเนี่ยแหละฮะคนนี้มีทั้งเรื่องเส้นทางการเงินรวมไปถึงความสัมพันธ์แล้วก็พระบีพระซีกับอีกหนึ่งคนก็คือนายดีคนนี้เคยบวชอยู่ที่วัดแห่งนี้ส่วนฝั่งซ้ายคุณจุฑาทิพย์คนนี้เป็นน้องสาวของอดีตพระคมซึ่งมีหน้าที่ในการเก็บเงินสองส่วนด้วยกันคือเก็บไว้ที่บ้านกับเก็บเอาไว้ในบัญชีรวมหนึ่งร้อยแปดสิบสองล้านนะฮะ
ดูภาพปฏิบัติการที่เข้าไปค้นในบ้านของน้องสาวอดีตพระรูปนี้หน่อยเนี่ยนะครับผมเรียกในคมแล้วกันเนี่ยนะฮะนี่ฮะแล้วก็เปิดเส้นทางการเงินแล้วก็เส้นทางที่มีการเสพเมถุนกับผู้ชายทั้งหมดก็คือสี่คนแน่นอนที่สุดนี่คือวินาทีตอนที่เจอเงินอยู่ในกระเป๋าถูกไหมฮะ
ใช่ฮะ
และอย่างที่บอกมันมีกล่องอีกหนึ่งร้อยแปดสิบล้านคือเงินสดๆคือห้าสิบเอ็ดล้านถามว่าวันนี้ ท่านผู้การกองปราบจะดำเนินคดีเกี่ยวข้องกับมาตราหนึ่งหนึ่งสองเรื่องเบื้องสูงด้วยหรือไม่ปรากฏว่าผู้การกองปราบบอกว่าหลักฐานที่มีอยู่ยังไม่พบนะฮะและจากการตรวจสอบทั้งสามคนให้การรับสารภาพนำเงินของวัดออกมาจริงๆรวมถึงอยู่ในช่วงที่ครองสมณเพศได้มีการเสพเมถุนภายในกุฏิถือว่าขาดจากการเป็นพระมีภาพตอนที่เขาควบคุมตัวทางด้านของนายคมมาด้วยนะครับผู้ชมฮะแล้วนำตัวมาสอบปากคำโดยทางกองปราบเนี่ยมีการสอบปากคำแล้วอ้างว่าทางด้านของนายคมยอมรับสารภาพมีเสียงของผู้การกองปราบนะฮะลองฟังดูหน่อยครับ
อ่าอยู่อยู่คนละที่ครับอยู่ในอยู่ในคนละที่ตอนนี้ก็อยู่ในในความควบคุมของของเราเนี่ยนะครับนะครับอยู่ระหว่างการเดินทางบ้างอะไรบ้างครับ
อ๋ออยู่ในพื้นที่ไหนคะท่านในกรุงเทพอะค่ะ
มีมีต่างจังหวัดด้วยเลยด้วยครับทางวัดมีการจัดโครงการต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้าง เจดีย์นะครับ หรือโครงการต่างๆของวัดซึ่งมีหลายโครงการนะครับก็มีการมีการเบิกถอนมาจากเงินของของบัญชีวัดซึ่งวัดจะโดยปกติวัดก็จะมีบัญชี ส่วนตัวของของทางวัดอยู่แล้วนะครับครับ
มีพฤติการที่น่าจะเข้าข่ายความผิดอย่างอื่นไหมคะเพราะว่าเห็นมีลักษณะการพูดหรือว่าการแอบอ้างอะไรต่างๆมีพฤติกรรมของพระอาจารย์คมที่จะเข้าข่ายหนึ่งหนึ่งสองด้วยไหมคะ
ในเบื้องต้นยังไม่มีในความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะครับแต่ที่เรา ตรวจสอบพบเนี่ยก็พบว่า ในคมกับพวกเนี่ยนะครับในในขณะที่เป็นพระเนี่ยก็มีพฤติกรรมในพฤติกรรมในลักษณะของ เอ่อชอบบุคคล เพศเดียวกันนะครับคือ
นี่ละเป็นคำยืนยันจากผู้การกองปราบวันนี้ทางด้านทีมข่าวคุณผู้ชมฮะเราได้มีการติดตามเรื่องนี้มันก็มีการไปนำเรื่องราวของคุณคมเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะนำมาตรวจสอบกันอีกโดยเฉพาะวันนี้เห็นบอกว่าก่อนหน้านี้มีการไปอ้างประวัติว่าในคมเองเนี่ยจบจากทางด้านของมหาจุฬาซึ่งล่าสุดมีการยืนยันออกมาแล้วเนี่ยนะครับว่าตัวของนายคมคุณผู้ชมครับไม่ได้จบจากมหาจุฬาแต่อย่างใดขณะที่วันนี้ทีมข่าวเดินทางไปที่วัดซึ่งทางด้านนายคมเนี่ย เคยอยู่ที่นี่ก็คือวัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาลองดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งวันนี้ทันทีที่เราเดินทางไปถึงคุณผู้ชมครับปรากฏว่ามันก็มีมุมที่น่าสนใจเพราะทางด้านของชาวบ้านวันนี้ทันทีที่ทราบข่าวว่าในคมถูกจับกุมทั้งเรื่องเกี่ยวกับการยักยอกทรัพย์หนึ่งร้อยแปดสิบล้านและเรื่องเกี่ยวกับเสพเมถุนปรากฏว่าอย่างชาวบ้านในบ้านทรัพย์สมบูรณ์อย่างคุณแมนคุณแมนวันนี้เปิดใจกับช่องแปดเลยบอกว่าเอาจริงเนี่ยนะเขาเนี่ยเป็นชาวบ้านแต่ไม่ค่อยนิยมเข้าวัดแห่งนี้ถามบอกพี่แมนทำไมชาวบ้านไม่ค่อยเข้าปรากฏพี่แมนบอกว่าเอาจริงคือเหตุผลก็คือวัดที่นี่กฎระเบียบเยอะ ที่สำคัญไปไปมาหลังๆนี้เรื่องคนเนี่ยไม่ค่อยมีเงินเนี่ยจะเข้าวัดนี้เนี่ยมันค่อนข้างลำบาก โดยเบื้องต้นเนี่ยนะครับทางวัดเริ่มมีกฎระเบียบสแกนคนเริ่มรู้สึกอึดอัดแล้วคนมาทำบุญที่นี่ค่อนข้างที่จะเป็นคนรวยพระอาจารย์คมค่อนข้างจะตำหนิติเตียนชาวบ้านที่นำของไปถวายแต่พอมีคนมีเงินเอาของเข้ามากลับปล่อยผ่านชาวบ้านก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเบื่อไม่เข้า
พวกผมไม่เข้าไม่ถึงเนี่ย
รากหญ้ายังพวกผมยังเข้าได้อยู่ สองสามปีแรกแต่ช่วงหลังก็เริ่ม เข้าไม่ได้
ที่ว่าช่วงหลัง
มีแต่
เข้าไม่ได้อะประมาณกี่ปีพี่
สี่ปี สี่ปีหลัง หลังมาเนี่ย ก็คือแบบ เสร็จกิจการเขาก็ปิดประตู โดยที่ไม่มีใครเข้าได้ไอ้ช่วงแรกก็คุกคีอยู่แต่ช่วงหลัง คือไม่ได้เข้าไปเลย ถ้าไม่มีธุรกิจหรือว่าภารกิจจริงๆอ่ะ เข้าไม่ได้เลย
ๆแต่คนทั่วไปก็ไปทำบุญได้
คนทั่วไป
อ่ะอย่างรากหญ้า
เป็นเฉพาะกลุ่มๆไป
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะนอกจากชาวบ้านเองจะรู้สึกว่าคนจนเข้าวัดแล้วกฎระเบียบมันช่างเยอะเหลือเกินปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่คุณสิทธิโทนพรินก็ออกมาเปิดเผยกับทางช่องแปดบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกว่าระเบียบมันเยอะมากเยอะถึงขนาดที่ว่าหลังๆพอคนรวยเข้ามาวัดเยอะๆกลายว่าชาวบ้านจะเข้าวัดทั้งทีวัดห้ามถ่ายรูปวัดประกาศเป็นเขตสงฆ์ชาวบ้านที่มาทำบุญ เห็นบอกว่าต้องมีเขตเลยว่าชาวบ้านจะต้องอยู่โซนไหนอะไรยังไงและนอกจากนี้ยังมีกฎห้ามเพ่นพ่านต้องอยู่ในระเบียบเวลาของวัดขณะเดียวกันใครที่จะมาวัดแห่งนี้จะต้องถามเลยว่ามาพบพระรูปใดแล้วให้นั่งรอหลังจากนั้นจะไปกราบเรียนพระและพระจึงจะออกมาพบกับชาวบ้านชาวบ้านก็เลยไปทำบุญกับวัดอื่นแทนส่วนกรณีทางด้านคุณคมภาพที่โดนจับวันนี้เขาเห็นแล้วแหละเพิ่งเห็นพร้อมกับสื่อถามบอกจริงหรือเปล่ามีการเอาพระสงฆ์พระหนุ่มไปมั่วกันในกุฏิชาวบ้านบอกอันนี้ไม่รู้แต่พระอาจารย์หมอซึ่งก็สึกด้วย
ใช่ฮะ
พระอาจารย์หมอเท่าที่ดูอดีตเจ้าอาวาสเป็นคนปฏิบัติดี
ครับก็ต้องมีกฎระเบียบก็คือก่อนจะเข้าวัดก็จะมีประตูแล้วก็จะมีคนที่มาสอบถามว่าจะพบ มาธุระอะไร ท่านนั้นก็นั่งรออยู่ที่เรือนที่ว่าที่รับแขกก่อน แล้วก็จะจะปรากฏว่าไปหาพระองค์นั้นชื่อนั้นเขาก็จะนิมนต์มามานั่งคุยอยู่ข้างนอกนะครับ
ค่ะ จะเดินเพ่นพ่านไม่ได้
ภาพจินตลา
จะไม่ได้นะครับต้องเดินเป็นระเบียบเรียบร้อยในส่วนนั้นในส่วนนั้นเราก็เดินเฉพาะที่เข้าห้องน้ำเท่านั้น แต่จะเดินขึ้นไปไอ้เขต ห่วงห้ามจะขึ้นไปไม่ได้อันนี้
อันนี้ถ้าให้ความเป็นธรรมกับวัดที่ทางด้านของนายคมเนี่ยเขาเคยเป็นพระเอาจริงวัดป่าจริงๆเนี่ยเขาจะมีกฎอย่างนี้จริงนะครับเขาต้องแยกเลยและต้องมีเวลาว่าจะมาพบพระกี่โมงไม่อย่างนั้นกลายว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยคนมันจะเพ่นพ่านไปหมดแต่เขาเข้าใจแหละชาวบ้านก็รู้สึกว่าวิถีแบบนี้มันไม่ใช่จริตของเขาปรากฏว่าพระคมถามว่าดังมากไหมคุณผู้ชมฮะเอาแหละไอ้เรื่องที่นักข่าวถามวันนี้คุณผู้ชมเข้าไปดูในโซเชียลมีเดียคงเห็นเยอะมากโดยเฉพาะบรรดาคนมีสตุ้งสตังที่เป็นลูกศิษย์ปรากฏว่าหนึ่งในนั้นที่มีคนไปเจอภาพ เอาจริงเขาก็ไม่ได้ผิดนะเพราะใครจะรู้ว่าอยู่ๆพระคมจะไปเสพเมถุนคุณแหม่มจินตลาสุขพัฒน์ไหนขอดูภาพหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยก็มีการนี่ฮะแล้วก็ทางด้านกับเพื่อนนักแสดงใช่ไหม
ครับ ใช่ฮะคุณบุ๋มรัญญาฮะไปด้วยกัน
นี่ วันนี้เราได้ติดต่อไปยังคุณแหม่ม
ครับ
ถามบอกว่าเอ๊ะจริงๆแล้วที่ไปเหมือนกับศรัทธาพระคมเขารู้มาก่อนไหมว่าเนี่ยมันมีเรื่องมีราวแบบนี้คุณแหม่มว่ายังไง
คือจริงๆตามที่เป็นข่าวเนี่ยก็ยอมรับว่าเห็นข่าวแล้วเหมือนกันวันนี้ที่มีการว่ามีการจับอดีตพระคมคุณแหม่มเองก็ไม่ได้ปฏิเสธนะฮะว่าไม่เคยไปเพราะภาพมันก็เคยถูกแชร์ในโลกออนไลน์คุณแหม่มชี้แจงกับเราแบบนี้บอกว่าเคยไปวัดแห่งนี้ที่เป็นวัดป่าที่โคราชเนี่ยฮะไปมาแค่สองครั้งเท่านั้นครั้งแรกไปปฏิบัติธรรมครั้งที่สองไปทำบุญเพราะว่ามีกลุ่มเพื่อนๆเนี่ยชวนไปไม่ได้เป็นโยมอุปถากแต่อย่างใดแล้วก็ตอนที่ไปแล้วก็เห็นภาพเนี่ยฮะฝั่งซ้ายที่บอกเคยไปกราบท่านแน่นอนว่าคนเข้าไปก็ต้องไปกราบอดีตพระอยู่แล้ว บอกว่าเท่าที่สัมผัสรู้สึกว่าอดีตพระอาจารย์คมหรือว่าในคมเนี่ยฮะเทศนาธรรมก็เทศนาได้ดีแล้วก็ปฏิบัติดีน่าเลื่อมใสส่วนตัวไม่ทราบเรื่องราวในวัดเห็นข่าวก็ยอมรับว่าตกใจเหมือนกันครับ
คุณผู้ชมฮะขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ทางด้านของผู้จัดการส่วนตัวของคุณนุ่นวรนุชเพราะ ก็บอกว่ามีภาพของคุณนุ่นเองที่เข้าไปเหมือนกราบใช่ไหม
ใช่ฮะ
ซึ่งก็ไม่ได้ผิดนะฮะเพราะใครจะรู้ว่าอยู่วันนี้มันเกิดเรื่องเกิดราวผู้จัดการให้ข้อมูลไว้ว่ายังไงบ้าง
ก็วันนี้ผู้จัดการบอกว่าก็ตามที่เห็นตามข่าวเลยก็ยอมรับเหมือนกันตกใจเช่นเดียวกันแต่ว่าเท่าที่ทราบเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมามันเคยมีข่าวคราวเกี่ยวกับเรื่องพระแบบนี้อยู่บ่อยครั้งอยู่แล้วแล้วก็เห็นข่าวครั้งนี้ก็มองว่าเป็นเรื่องธรรมดาของวงการสงฆ์เพราะเห็นเป็นประจำส่วนตัวเองเนี่ยไม่ได้ว่าต้องไปกราบนมัสการทุกครั้งแต่ไปทุกครั้งเนี่ยก็จะมีคุณนุ่นไปมีครอบครัวไปถามว่าไปเพราะว่าแม่ของฝ่ายคุณสามีครับคุณต๊อดเนี่ยเขาเป็นโยมอุปถากที่นั่นทำให้อาจจะเดินทางไปบ่อยส่วนคุณนุ่นเองก็บอกว่าไม่อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมเพราะเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไปไม่รู้จริงๆว่าท่านเคยกระทำความผิดอะไรเกิดขึ้น นี่ฮะก็เป็นคำชี้แจงของศิลปินดาราออกมา